สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ค่ะลักษณะอากาศบ้านเราวันนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรเชิญตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นเวลา 1 นาฬิกานะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณหมู่เกาะบอร์เนียวซึ่งมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียต่อไปค่ะ ส่วนลมนะคะจะเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมชิดอาเวลา 10:10 น.นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ด้านสุราษฎร์ธานีเวลา 10:15 น.นะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนบริเวณชายฝั่งจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชในระยะต่อไปค่ะ ด้านถึงพระเวลา 10:15 น.นะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนอกจากนี้จังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานีมีแนวโน้มเข้าปกคลุมจังหวัดสงขลาในระยะต่อไปค่ะและมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณชายฝั่งจังหวัดนราธิวาสมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดนราธิวาสในระยะต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 32.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 20.0 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งออกมีฝนเล็กน้อยค่ะโดยวัดฝนสูงสุดได้ 1.0 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกลักษณะอากาศทั่วไปนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ประกาศเตือนนะคะฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ตอนล่างช่วงวันที่ 15-18 ธันวาคม 2564 ค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมประเทศมาเลเซียโดยในช่วงวันที่ 15-18 จังหวัด ที่ได้รับผลกระทบนะคะจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะช่วงวันที่ 16-18 ธันวาคมจังหวัดได้รับผลกระทบได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งค่ะ คลื่นลมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง จะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ คาดหมายสภาพอากาศ ในช่วง 7 วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ธันวาคม 2564 ค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะคะ ช่วงวันที่ 13 ถึง 16 ธันวาคม มีฝนร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ช่วงวันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคม มีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะคะ ช่วงวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม มีฝนร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะ ช่วงวันที่ 15 ถึง 19 ธันวาคม จะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ 60 ของ 70% ค่ะ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ขอจบการพยากรณ์เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องยูทูบของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน